สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่อง บิวตี้ ขยี้หวยค่ะ วันนี้ค่ะทุกคนวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ วันอาทิตย์ค่ะ บิวจะพาทุกคนไปขยี้กันเลยค่ะ กับหุ้นฮานอยค่ะ หุ้นฮานอยวันที่สี่เมษายนสองห้าหกสี่ค่ะทุกคน ขยี้กันไปเลยนะคะ สี่และหกค่ะทุกคนสองตัวเจาะค่ะทุกคนฮานอยนะคะ เจาะกันไปเลยค่ะ สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่แปด สี่หนึ่ง หกเก้าค่ะ หกสอง หกห้า และหกหกค่ะ ต่อไปไปดูสามตัวกันนะคะทุกคน ฮานอยวันนี้ค่ะ สามตัวบิวให้ หนึ่งสี่หก ตัวแรกนะคะ หนึ่งสี่หก ตัวต่อไปค่ะทุกคน หกสองสอง ต่อไปค่ะ ศูนย์แปด ไม่ขออภัยค่ะทุกคน เก้าสามสี่ค่ะสุดท้ายค่ะทุกคน หกศูนย์แปด หกศูนย์แปด นะคะ ตัวสุดท้าย ทุกคนคะ แนวทางที่บิวให้ไปนะคะ บิวจะเอาสองตัวที่ให้ไปวิ่งรูดสิบเก้าประตูบนล่าง แต่หากใครนะคะที่ยังตามไม่ทัน แอดไลน์กันมาเลยค่ะ ที่ แอท บี ดับเบิลยู ที วาย แปดแปดแปด หรือคลิกลิงก์ด้านล่างก็ได้ค่ะ บิวให้แนวทางเร็วกว่าในคลิปหลายชั่วโมง ดวงดีรับทรัพย์ค่ะทุกคน